เนี่ยแหละคือ bún chả cá นะ bún chả cá คืออะไรนะแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมาลองกินดูปกติอ่ะอาหารเวียดนามอ่ะมันจะมาเป็นถ้วยอย่างนี้ถูกป่ะใช่ไหมครับนะมันมาเป็นถ้วยอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะมีผักมาให้ใช่ไหมวิธีกินคือแล้วก็เอาผักมันมาใส่นะ
อ่าฮะ อ่า
นอกจากนี้เนี่ยมันจะมีอะไรมันจะมีเครื่องปรุงนะ
อ่าแล้วเครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับพี่
เครื่องปรุง เครื่องปรุงเนี่ยมันมีนี่กะปิ
อ๋อ
ถูกไหมกะปิถูกป่ะ พริกที่เนี่ยเขาจะหยิบมากัดกินเลยถูกป่ะนี่มะนาว
โอเค อ่าฮะ
เขาไม่เขาไม่ใช่น้ำส้มนะ
อ่าดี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 
เออ เขาไม่ใช่น้ำส้มเขาใช้มะนาวบีบเลย นะเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีใครอยากกินเผ็ดก็มีพริก
อ่า
แต่อันนี้มันมันมันหมดละแต่เป็นเป็นเป็นพริกสด
โอเคโอเคโอเค
น้ำปลา
ครับ
นี่อันนี้เป็นพริกเขาเรียกว่าพริกอ่าพริกพริกเหมือนทอดทอดมันเรียกว่าพริกอะไรนะพริกพริกขั่วพริก
ครับผม
อ่านะอันคืออันนี้จะเผ็ดมากนะ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ใครเคยกินเผ็ดนี่เผ็ดมากนะ
น่าจะเหมือนบ้านเราพริกที่เป็นพริกกับผสมกับพริกเผาอ่า
อ่า อันนี้คือเป็นแก้มอันนี้แก้มได้นะก็คือมาคือมาใส่ในชามเป็นเหมือนพวกดองอ่ะ
อ่า โอเคของดองโอเค
อ่าของดองมาใส่กินนะเพราะฉะนั้นคือพวกนี้เราก็มาใส่ในนี้
อ่า
นะตอนนี้วิธีกินของมันคืออะไรบุ๋นน่ะบุ๋นน่ะคือตัวเนี้ยนี่ไงบุ๋น
อ่า
อันเนี้ยอันเนี้ยเวียดนามเรียกว่าบุ๋นนะเป็นเหมือนเส้นแบบขนมจีนแบบเส้นแบบ
โอเค
เล็กๆอย่างเงี้ยนะแล้วจ๋าจ๋ากาก็คือเป็นหมูยออ่ะคือมันเรียกหมูยอแต่จ๋ากากานี่คือเป็นปลามันเป็นยอปลาเนี่ยนะครับก็คือว่าบุ๋น
โอเค อ่าโอเค
จ๋ากา
อ่าฮะ
เรียบร้อยอันนี้มันใส่ปูมาด้วยเนี่ยปูกลัวกลัวกลัว
อ่า
กลัวเนี่ยอันเนี้ยอันอันนี้เป็นปู
อ่า
อ่าอ่าเนี่ยเรียบร้อยแล้วแล้วก็วิธีกินง่ายๆนะเดี๋ยวกินให้ดู
โอเค
คีบใช่ไหม ใส่ นะ ใครชอบปรุงก็ผมกินเป็นคนกินเผ็ดใช่ไหม ก็ใส่พริก นะ ใส่พริกเสร็จปุ๊บ คนที่นี่เขาบีบมะนาวว่าเปรี้ยวกินเปรี้ยวแล้วก็ใส่มะนาวนี่ บีบมะนาวมาหนึ่งอันหรือว่า บีบ ได้ป่ะ ว่า นะถามว่าทิ้งที่ไหนคนหาที่ทิ้งถังขยะอยู่ข้างล่าง <laughs> มาทิ้งได้
โอเค โอเค
โอเคเสร็จแล้วเนี่ยถ้าจะใครจะใส่กะปิก็ใส่ได้เนี่ยมีกะปิ
อ่ากะปิหน้าตาไม่เหมือนบ้านเราเลย
ถูกป่ะ เออกะปิใส่
โอเค
มันก็ใส่ ใส่ได้กะปิ ปิเสร็จปุ๊บใช่ไหม เนี่ยของดองอีกมีของดอง นี่ของดองนี่ นี่ ใช่ไหม ใส่ไป ไปได้ เรียบร้อย นะเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ วิธีสุดท้าย ช้อนอยู่ตรงนี้ ชิมน้ำก่อน โอเคครับ
โอเค
เชิญทานอาหารให้อร่อยใช่
นี่พี่สั่งอะไรมาบ้างพี่
มีเอ่อสองอย่างวันนี้มีเอ่อตัวนี้มันคือเกาเหลา
เกาเหลา
เกาเหลาแต่ว่ามันไม่เรียกคือบ้านเรามันเรียกว่าเกาเหลาใช่ไหมที่นี่มันออกเสียงว่าเกาเหลาเกาเหลามีอะไรอ่ะมันก็จะมีแบบเส้นอุด้งอยู่ข้างล่างนี่แหละคือมันเป็นอาหารขึ้นชื่อเลยนะ
อ่า
ของเอ่อที่เมืองเอ่อที่เมืองฮอยอานนะ
อ่า
เนี่ยนะเห็นไหม นะเนี่ยจะเป็นจะจะเป็นเส้นอุด้ง
ว้าว
นะแล้วก็จะมีพวกแบบแบบเครื่องเคียงพวกแบบเนี่ยเหมือนแบบเป็นหมูนะแล้วเป็นแบบแป้งทอดอย่างเงี้ยใส่มานะแล้วก็ใส่พริกซอสพริกไว้ให้เนี่ย
อ่า อ่าฮะ
แล้วคลุกคลุกนะแล้วก็กิน
อ่าไก่อีกอันนึงที่เราสั่งกันมา
อ่า และ และอันหนึ่งที่เราสั่งนี่คืออันนี้เป็นเขาเรียกว่า cơm gà ก็คือว่าข้าวมันไก่นั่นแหละ
เกิมหยา
cơm gà ใช่ก็
เกิมก่า
ก็ก็คือเป็นข้าวถูกไหม
อ่า
ข้าวแล้วก็มีไก่ไก่ต้ม
อ่าฮะ
เออแล้วแล้วกินคลุกกับผัก
อ่าฮะ
ผักตัวนี้ผักกันผักนี้อร่อยมากเลยนะ แต่มันเรียกว่าผักอะไรไม่รู้แหละ
อืม โอเค
เออลองกินดู
ใครรู้ใครรู้บอกด้วย
ใครรู้บอกด้วยอ่ะเอาลุยเราหิวแล้วเนี่ยหน้ามืดแล้ว
ได้ได้ได้
หน้ามืดแล้วขอกินหน่อย
โอเค
ไป
เดี๋ยวโอเคครับผม
โอเค ลุย เดี๋ยววันนี้มาพามากินของหวาน
โอเค
ของหวานที่เมืองหอยหอยอานเนี่ยมันเรียกว่าแจ่
แจ่
นะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าของหวานเขาจะมีหลายๆอย่าง
อ่าฮะ
นะแล้วเขาจะใส่ในถ้วยรวมๆกันหมดเลย
อ่า
รวมๆหมดเลยนะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะใส่น้ำแข็ง
โอเค
แล้วเราหวานๆกินกัน
โอเค
อร่อย
ได้โอเค
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองกินดู
โอเคครับผม
โอเคไปไปกินกัน
Thái Lan hả anh? Nè, Thái Lan của này nương này.
สวัสดีครับ เมื่อกี้ก็ตอนเช้าตื่นมากันตั้งแต่ตีห้า หกโมงแล้วก็เดินไปซื้อร้านบั๋นหมี่ขึ้นชื่อใครมาหอยอานก็ต้องนี่กินบั๋นหมี่
อ่า
หอยอาน
โอเค
บั๋นหมี่เฟืองชิ้นนี้เนี่ยเราซื้อมา อ่าสามหมื่นดงนี้ก็ประมาณสักสี่สิบห้าบาทก็เป็นร้านดังขึ้นชื่อเลยเนี้ย TripAdvisor ใครมาที่นี่ก็เมื่อกี้ก็ไปต่อคิวยาวมากอยู่งั้นนะนะแล้วก็ไปเดินกันระยะเดี๋ยวไปดูกันข้างในมีอะไรบ้างนะเนี่ยนะเขาก็จะใส่ซองแบบนี้มาให้เนาะนะแล้วก็บั๋นหมี่นะเมื่อกี้เราสั่งเนี่ยเราสั่งแบบตัวแพงสุดเลยเขาเรียกรวมทุกอย่างทับกำนะ เนี่ยเห็นไหมนะจะมี ใส่หมูหมูย่างนะหมูกรอบ มีใส่ หมูยอนะแล้วก็ผักนะแล้วก็เขาถามแล้วว่าใส่พริกไหม มาบอกว่าใส่ เนี่ยครับนะครับอันนี้เป็นบั๋นหมี่ขึ้นชื่อ นะ รสชาติต้องบอกว่าอร่อย บั๋นแบวมาแล้ว
อ่า
นะ บั๋นแบวเนี่ยมันเป็นอาหารเป็นอาหารชาววังนะของของที่เมืองเว้
ครับ
นะแล้วเดี๋ยวจะให้ให้ให้ดูว่ากินยังไงนะบั๋นแบวมันมันก็คือเป็นขนมถ้วย
อ่า ครับ
นะเป็นขนมถ้วยนะวิธีกินก็คือว่ามันมามันมาเป็นถ้วยๆเนาะ
อ่าวิธีกินอ่า
กินอ่ะหยิบหยิบหยิบเป็นถ้วยนะ
อ่าเป็นถ้วย
ใช่ป่ะ นะแล้วก็เอาน้ำน้ำปลา
ครับ
คือน้ำปลานี่ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำปลาเค็มๆนะมันมันเป็นเหมือนซอสอ่ะมันเป็นน้ำจิ้มอ่ะนะอ่านะราด
อ่า อ่าเหมือนเขาปรุงมาแล้ว
อืมเขาปรุงมาแล้วใครชอบเผ็ดก็กินเผ็ดอย่างนี้มานะ
อ่าครับ
เสร็จแล้วง่ายๆมากเลยนะแล้วก็เปิดปาดปาดนิดนึง
ครับ
อ่าโอเคเนี่ยแค่นี้เองนะนะนะเสร็จแล้วใช่ไหมเป็นแป้งอ่ะนะอ่าแล้วก็โอ้ลืมให้ดูว่าข้างในมีอะไรก็คือมันจะมี
อ่าครับ
อ่ากุ้ง นะมีกุ้งแห้งๆนะ
ครับ
นะแล้วก็แล้วก็จะมีพวก กุ้งปลาเครื่องปรุงพวกเนี้ยนะนะ
ครับ แล้วอะไรมีเห็นมี
แล้วก็มีหมูด้วยมีหมูกรอบแล้วก็จะมีเขาเรียกเขาเรียกว่านี่เป็นเหมือนแบบ
มีหมู หมูหมูยอ
สายหย่อเออมันคือคือเป็นหมูยอ
นะ โอเค
นะอ่านะอ่ะกินนะ
อ่าครับกินเลยครับ
มันมีไอ้เนี่ยหอมทอดป่ะ
อือหืออือหืออือหือ
นั่นแหละหอมทอดหอม นะอืมมันอร่อยที่ตรงไอ้นี้แหละ
อื ม
ซอส
อ๋ออร่อยที่ซอส
ซอส
ช่วยเยอะ
ซอสเนี่ย โอ้ซอส หวานหวานเค็มเค็ม
อ่า
เผ็ดเผ็ด อร่อย
โอเคได้
ยายาก็ไม่อ่ะยายา อ่าเอาละครับผมสั่งมีเนี่ยมีน้ำส้ม
อ่ามี
น้ำส้มคั้น
น้ำส้มคั้นด้วย
เดี๋ยวกินให้ดูนะต้องกินไหม
โอเคเอาเลยกินเลยพี่
กินแล้วนะ อืมอร่อย
โอเค
ไม่หวานด้วย
โอเค
โอเคงั้น
ได้
เดี๋ยวรออีกสองชามต่อไป <laughs> มาพอดี
เรียกว่าอะไรครับพี่
อันนี้เรียกว่าบุ๋นถิดเนื้อง
อ่าบุญผิดเนื้อ
บุ๋นน่ะบุ๋นเนี่ยคือเส้นนี้แหละเส้นขนมจีนน่ะเขาเรียกว่าบุ๋น
อ่า
นะถิดถิดเนี่ยคือหมู
ครับ
เนื้อก็คือย่างนะก็คือว่าขนมจีน
ครับ
หมูย่าง
อ่า
ใช่ไหมอ่าแล้วคือข้างในเนี่ยจะมีจะจะมีบุ๋นใช่ไหม
อ่าฮะ
จะมีหมูใช่ไหมจะมีผักนะเพราะฉะนั้นคือวิธีกินเนี่ยง่ายมากเลยเราก็แค่คลุกๆเนี่ยนะ
อ่าฮะ ครับผม ครับ
คลุกๆแล้วกินนะ
อ่า
นะ นะครับนะแค่นี้เองแค่นี้เองอร่อย
แค่นี้เลย อ่า
อืมนะอันนี้เป็นอาหารของของที่คนเวียดนามเลยเป็นอาหารทางภาคใต้เขาเนี่ยแหละ
ส่วนนี้เรียกว่าอะไรพี่
อันนี้เรียกว่า bún bò Huế
อ่า
อันนี้ถ้าใครไปที่โฮจิมินห์ไปที่เมืองหลายๆเมืองดาลัด มุยเน่ทางภาคใต้
ครับ
ขาย bún bò Huế กันหลายร้านเลยนะคือมันมาจากที่ไหนต้นฉบับอะมาจากเมืองนี้แหละก็คือ
อืม อ๋อ
เว้ก็คือว่ามาจากคือมาที่เมืองเว้เนี่ยก็ต้องมากิน bún bò Huế
ครับผม
นะเป็น original จากที่นี่เลย
อืม
นะเป็นดักคือเขาเรียกว่าđặc biệt อะนะก็มีอะไร
ครับผม
bún นะอย่างที่บอกแล้ว bún ก็คือ bún ก็คือว่าเส้นขนมจีนถูกป่ะ
คือเส้นเส้นจีนอ่า
อ่า bún นะบ่อบ่อเนี่ยมันแปลว่าบัวเนื้อวัวนี่แหละ
อ่า
อ่าเนื้อวัวถูกป่ะ
อ่าฮะ
นะ bún bò ฮะเว้ก็คือมาจากเมืองเว้นะก็คือว่ากินง่ายๆมันเหมือนก๋วยเตี๋ยวบ้านเรานั่นแหละนะ
อ่า อ่าโอเค
แต่เราก็ตัวนี้นะถ้าเราใส่พริกเอเขาเรียกพริกเอสเต๊ะ พริกเขาเรียกพริกพริกน้ำมันน่ะนะเราใส่ลงไปนะแล้วกินโอ้อร่อยมากเลยนะเดี๋ยวลองกินดู
อ่าครับ อืม โอเค
นะเพื่อนๆมาก็สั่งนะ bún bò Huế
ได้ได้
โอเคครับ
เดี๋ยวลองดูครับผม
ทานอาหารให้อร่อย นะครับเดี๋ยววันนี้พามาเอ่อตอนนี้ตอนประมาณสัก แปดโมงเช้า เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะเมื่อกี้ก็เดินหาเลือกร้านว่าจะกินร้านอะไรดีนะครับก็มาเจอร้านเนี้ยนะชื่อร้านหมี่แขวงขายหมี่แขวงอย่างเดียวหมี่แขวงเนี่ยเป็นอาหารของเมืองฮอยอัน ถ้าไปเมืองฮอยอันนะ หมี่แขวงเนี่ยเกิดที่ เมืองเนี้ยนะครับนะเดี๋ยวเรามากินที่หมี่แขวงที่ดานังกันนะเดี๋ยวมาอธิบายนิดนึงคือพอมาถึงที่โต๊ะเนี่ยโต๊ะมันจะเตี้ยๆเก้าอี้เตี้ยๆนะ เสร็จแล้วสิ่งที่เราเห็นเนี่ย สิ่งที่เราเห็นตอนแรกนี่คือเราจะเห็นตะเกียบ นะตะเกียบ นะนะที่นี่เขาจะมาใช้ช้อนส้อม นะเพราะฉะนั้นคือตะเกียบแล้วก็เอ่อแล้วก็แล้วก็ช้อน นะช้อนแบบนี้นะ นะช้อนช้อนก็ค่อนข้างจะใหญ่กว่าบ้านเรานะ ช้อนแบบเนี้ย นะครับนะเสร็จแล้วนะสิ่งที่เห็นนี่อันนี้คือ ไม่ไม่ใช่กระดาษจดออเดอร์นะครับอันนี้เป็นทิชชู่นะ นะทิชชู่ เป็นเหมือนกระดาษเลยอะนะใครคิดว่ามันมันคือกระดาษจดออเดอร์เหมือนบ้านเราไม่ใช่นะ อ่ะอันนี้ เอ่อหมี่แขวงเนี่ยมันจะมาพร้อมกับ นะเอ่อเดี๋ยวให้ดูนี่ก่อน เอ่อเครื่องปรุงนะเครื่องปรุงของหมี่แขวงก็จะมีเนี่ยพวกพริก เดี๋ยวเดี๋ยววางนี้นิดนึง นะแล้วพริก พริกแล้วก็มะนาว นะวิธีทำไงก็คือเอามะนาวเนี่ยคือบีบเขาไม่ใส่น้ำส้มเหมือนบ้านเรานะครับแล้วพริกเนี่ยก็คือหยิบได้เลยนะหยิบแล้วมากัดกินเลย นะเราไม่ต้องแบบ เราเอากินกินกันแบบนี้คือที่นี่นะครับแล้วก็มีพริกเขาเรียกว่าพริก พริกสเต๊ะพริกสเต๊ะก็คือมันเป็นเหมือนแบบพริกแบบผัดกับน้ำมันนะนะเป็นเหมือนพริกเขาเรียกอะไรน้ำพริกเผาอย่างเงี้ย ในบ้านเรา อันนี้ไอ้ตัวนี้ก็เอาไว้เวลาเป็นเหมือน น้ำปลาแล้วก็พริกกระเทียมเอาไว้เติม นะครับ ตอนนี้มาดูที่หมี่แขวงนิดนึงนะครับ หมี่แขวงเนี่ยทุกอาหารทุกทุกทุกชนิดนะของที่เวียดนามนะจะมาพร้อมกับผักนะ หมี่แขวงเนี่ยก็คือมันจะเป็นแบบเหมือนแบบเส้น นะหมี่แขวงมันเป็นเหมือนแบบเส้นขลุกขลิกอะนะ จะมีเส้นเหมือนแบบเส้นเล็กแต่มันใหญ่กว่าเส้นเล็กแต่แล้วก็เล็กกว่าเส้นใหญ่ นะ จะมีเอ่อกุ้งนะครับมาให้ นะ เอ่ออันนี้เรียกว่าลูกไข่นกกระทา นะครับแล้วก็โรยด้วยถั่วแล้วก็มีหมูมาให้ นะครับวิธีกินก็คือว่า วิธีกินก็จะกินพร้อมกับผักนะครับเพราะฉะนั้นคือผักของเขาเนี่ยจะมาหลักๆคือคือถ้าหมี่แขวงเนี่ยผักผักแต่ละชนิดนะมันจะมาไม่เหมือนกันนะถ้าหมี่แขวงมันจะมาด้วยผักแบบเนี้ย เนี่ยอันนี้มันเป็นเอ่อปลีกล้วยหั่นๆถูกไหม แล้วก็ผักกลุ่มพวกนี้นะครับวิธีกินก็คือเราก็แค่เอาอันเนี้ยนะหยิบขึ้นมาปุ๊บนะมาใส่ อยากปรุงอะไรก็ใส่เข้าไป นะครับแต่ผมไม่ค่อยกินเปรี้ยวเท่าไหร่ก็เลยเดี๋ยวจะใส่พริกนิดนึง นะครับ แค่นี้นะครับแล้วเราก็ คลุก อ่า คลุกเรียบร้อยนะครับคลุกเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เนี่ยมันจะเป็นแบบน้ำขลุกขลิกนะครับน้ำขลุกขลิกนะครับนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าคราวนี้มากินกันนะครับว่าอร่อยขนาดไหนร้านนี้ พอเดินมาก็เพิ่งเจอนี่แหละนะครับ เดี๋ยวลองดูนะว่าอร่อยว่านะ อืม อืม อร่อย ไปกินกัน หลังจากกินข้าวแล้วนะ เรามากินกาแฟกันคราวนี้เดินมาเนี่ยมันก็จะเจอร้านกาแฟข้างทางเยอะแยะมากเลยร้านกาแฟที่เราเลือกกันเราไม่เลือกร้านแบบที่มันแบบเอ่อ อะไรหรูๆอะไรอย่างเงี้ยนะเราเลือกร้านกาแฟข้างทางจริงๆที่คนเวียดนามเขากินนั่นคือสังเกตได้นะร้านกาแฟข้างทางก็จะเป็นที่เขียนว่าคาเฟ่ใช่ป่ะแล้วก็จะมีโต๊ะเตี้ยๆอย่างเงี้ย ลองลองลงมาก็ได้นะจะเป็นโต๊ะเตี้ยๆนะแล้วก็เก้าอี้เตี้ยๆอย่างเงี้ย ราคาพวกเนี้ยแก้วหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่แก้วหนึ่งประมาณแค่ประมาณสัก หมื่นห้าสองหมื่นก็ประมาณยี่สิบสามสิบบาทอะไรเงี้ยนะครับอ่าคราวนี้วิธีสั่งคือเมื่อกี้เราสั่งไปแล้ว นะครับสิ่งที่เราสั่งเรากินกาแฟใช่ไหมมันมีให้เลือกคนไทยเนี่ยเวลากินเนี่ยนะ อ่าเราสั่งเป็นกาแฟ อ่าเขาเรียกว่ากาแฟเสอน้อม กาแฟเสอน้อมก็คือว่ามันจะมีกาแฟอยู่ถูกป่ะ แล้วจะมีอ่านมอันนี้มันเป็นนมข้น นมข้นเวียดนามเนี่ยอร่อย นะครับนะอันนี้คือเรียกกาแฟเสือน้อมก็คือว่ามันเป็นเหมือนอ่ากาแฟ ร้อนใส่นมนะครับกาแฟก็คือกาแฟเสอมันภาษาเวียดนามแปลว่านม น้อมอ่ะมันแปลว่าร้อนนะครับมันก็คือกาแฟเสอน้อมใครอยากกินกาแฟร้อนก็สั่งแบบนี้ คือสิ่งนี้เนี่ยคือเขาจะมาเขาเขาจะมาลองถ้วยแบบนี้ ว่า ถ้วยแบบนี้คือว่ามันจะได้เวลากินอ่ะคนเวียดนามเขาชอบคุยเจรจาตอนเช้านั่งนานมากนะเพราะฉะนั้นคือเขาจะมีน้ำร้อนๆอ่ะ อยู่อยู่ข้างในให้ นะครับเพื่อที่เวลากินกาแฟมันจะร้อนตลอดอ่ามันเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงสุดเลยนะของที่เวียดนามนะเป็นแบบนี้นะครับนี่อันนี้คือกาแฟเสือน้อมนะครับ อ่ะอีกอันนึงคือว่าถ้าเกิดคนที่ไม่ชอบกินนมใช่ไหม คนที่ไม่ชอบกินนมนะ นะครับก็คือเขาจะมีกาแฟเขาเรียกว่าอ่าใส่น้ำตาล นะ นะก็คือว่า อันนี้มันก็จะมาพร้อมแบบนี้นะ กาแฟเนี้ยเป็นกาแฟดำเลยนะนะแล้วเขาจะใส่น้ำตาลอยู่ข้างในให้นะครับนะก็คือบางคนก็ไม่กินนมใช่ไหมนะก็ใส่น้ำตาลเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดจะเห็นเนี่ยให้ดูจะมีน้ำตาลอยู่ นะนะครับนะถ้าใครไม่อยากกินน้ำตาล นะ ไม่อยากกินนมหลีกเลี่ยงความหวานก็สั่งกาแฟล้วนๆเลยนะครับแต่อันนี้เนี่ยอันนี้เมื่อกี้นี่คือกาแฟเสอน้อมเนี่ยคือกาแฟใส่นมอันนี้มันเรียกว่า เอ่ กาแฟดำเนี่ยมันต้องสั่งว่าเป็นกาแฟ แดง แดงนะแดงแล้วก็น้อมน้อมแปลว่าร้อนนะ ก็ก็คือเป็นเขาเรียกบ้านเราเรียกอะไรโอยุอ่ะ โอยัวนะร้อนๆเนี่ยนะครับนะก็คือว่ากาแฟ แดงน้อมนะกาแฟคือกาแฟใช่ไหม แดงก็คือมันแบบแดงคือมันแปลว่าดำไง นะภาษาเวียดนามแปลว่าดำนะก็คือกาแฟแดงดำแดงอ่ะภาษาเวียดนามนะกาแฟแดงน้อมน้อมแปลว่าร้อนนะอ่ะคราวนี้ เดี๋ยวให้ดูวิธีกิน นะครับวิธีกินของคนเวียดนามเนี่ย คือ มันจะมีนมอยู่อยู่ใช่ไหมข้างล่างใช่ไหมบางคนเฮ้ยโหไม่ใส่นมเยอะจังเลยหวานมากเลยนะ ใช่ไหมก็วิธีกินนะคือถ้าเราหวานน้อยคนน้อยหวานมากคนคนมากเพราะนั้นคือถ้าเกิดว่าเราเอ๊ะอยากกินหวานหวานน้อยแล้วคนน้อยๆหน่อย พอคนน้อยๆปุ๊บเนี่ยนมก็จะกระจายตัวมาน้อยหน่อยใช่ไหมใช่ไหมครับนะแต่เราก็ กิน กาแฟอร่อย นะครับนะ อีกอย่างหนึ่ง ร้านกาแฟทุกร้านนะ ชาอร่อยมาก นะครับบอกเขาเลยนะชาที่นี่นะ บอกเขาเลยว่าอร่อยและเติมได้ตลอดสิ่งที่เขาให้นะก็จะมาเป็นกาอย่างนี้เลยนะ เนี่ย เนี่ยเป็นกาชาเลยนะ เติมได้ตลอด ค่อนข้างหนัก <laughs> นะเติมได้ตลอดเลย นะมากิน อืม โอเคครับ คนเวียดนามชอบเวลากินกับเพื่อนๆนะเขาเรียกว่าเหมยซินเหมย ซินเหมยคือเชิญนะอ่ะเหมยอ้วงอ้วงกาแฟกินกัน ไปเจอกันข้างหน้าบ๊ายบาย และแล้วถึงเวลาที่ตื่นเต้นที่สุด หิวข้าว <laughs> เมื่อกี้เราเดินมาจากที่หอยอานอ่ะเราเดินตรงมาเรื่อยๆนะมันก็ โดยบังเอิญนะครับแล้วเราก็มาเจอเดินตรงมาปุ๊บเนี่ยตอนแรกว่าจะไปกินร้านเอ่อ cơm gà ก็คือว่าข้าวมันไก่ร้านอร่อยแต่คนเยอะมากเลยเราก็เลยเปลี่ยนใจเรามาที่ตลาดหอยอานข้างในตลาดหอยอานเนี่ยจะเป็นตลาดเก่า แล้วก็แต่ละบูธเนี่ยจะมีบูธอาหารตั้งอยู่แต่ละที่หมดเลย แล้วแต่ละบูธอาหารก็จะมีเก้าเก้าอี้เสร็จแล้วเนี่ยแต่ละอันเนี่ยมันจะมีเมนู นะเพราะฉะนั้นคือเราก็เลือกอาหารตามเมนูได้เลยเมนูเนี่ยคืออย่างนี้ถ้าเกิดว่าเวลาเรามาถึงใช่ไหมเฮ้ยเรามาถึงที่เนี่ยเราจะกินอะไรอย่างเงี้ย โชคดีว่ามันก็จะมีรูปนะครับนะเนี่ยนะครับนะ มีเมนูอาหารนะ นั่นคือพวกนี้นะราคาบอกราคาสามหมื่นอันนี้ก็ประมาณสักเท่าไหร่อ่ะสี่สิบห้าบาท ใช่ไหมสี่สิบห้าบาทพวกนี้ราคาอยู่ประมาณเนี้ยสี่สิบห้าห้าสิบ นะพวกนี้แหละนะครับนั่นคืออาหารขึ้นชื่อของของเมืองหอยอานอ่ะอย่างที่บอกนะ เอ่อก็คือหมี่แขวงหมี่แขวงคือตัวเนี้ยนะโชคดีว่ามันมีรูปนะเดี๋ยวให้ดูเนี่ยหมี่แขวงเนี่ยอ่านว่าหมี่แขวง
Vàng rộng đấy chị.
นะเดี๋ยวไปอ่านเป็น ภาษาอังกฤษนะ
Đây nè chị nè.
อ่านเป็น หมี่แขวง
Bún thịt nướng, cao lầu, mì quảng, bánh xèo.
เนี่ยหมี่แขวงก็มีรูปให้ดู นะเพราะนั่นคือ mì quảng เพื่อนเราเพื่อนว่าเรากินไปแล้วนะ
Anh kia ngồi vô đây đi chị.
แต่รอบนี้เราสั่งเนี่ยนะเราจะสั่งไอ้ตัวตัวนี้ bánh bột lọc
Đi nhiều cái đã.
นะ bánh bột lọc ก็เป็นเหมือนแป้งอ่ะแล้วข้างในมันจะเป็นกุ้ง นะเป็นกุ้งหรือมันเป็นถั่วอยู่ข้างในเนี่ยแล้วเราก็เราก็กินนะอันนี้มันเรียกว่า bánh bột lọc นะ นี่อันนี้ภาษาอังกฤษมันเรียกอะไร stuffed pancake นี่สามหมื่น นะ bánh bột lọc นะอีกอันที่เราสั่งคืออันนี้ นะ มันอาจจะไม่ตรงปกนิดนึงนะ นะ โกก็ไหนเหยียโก
Đó là rang chiên đó, chả giò chiên.
อ่า อ่า chả giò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  đâu chả giò
Chả giò chiên. Đây là bánh cuốn.
อ่าchả อ่านี่นี่นี่ นะ
Đó đó.
อันนี้คือเราสั่งเราเรียกว่าจริงๆมันคือภาษาอังกฤษมันเรียกว่า spring roll แหละแล้วคือว่าแบบเขาเรียกอะไรปอปอเปี๊ยะทอดนะเนี่ยนะมันอาจจะไม่ตรงปกอะไรนะปกมันดูดีมากนะแต่ว่าอันนี้คือเป็นปอเปี๊ยะทอดนะ อันที่สอง อันนี้อันที่สามเนี่ยที่เราสั่งเนี่ยอันนี้คือ อันนี้คือ bánh cuốn ก็คือนี่ นะมันคือ dumpling dumpling นะเป็น bánh cuốn นะแล้วเดี๋ยวเราก็มีมีมีซอสมาใส่เรากินกินนะอันสุดท้ายที่เราสั่งก็คือเป็น bánh xèo นะ bánh xèo คือขนมเบื้องยวน นะเดี๋ยวรอเดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรามากินให้ดู นะ ได้เวลาพอดีคือน้ำลาย อ่าอันนี้ก็เป็นปอเปี๊ยะทอดนะครับปอเปี๊ยะทอดเดี๋ยวเรามากินกันว่าเป็นยังไงนะ นะปอเปี๊ยะทอดเดี๋ยวให้ดูข้างในนิดนึง ปอเปี๊ยะทอดนี่ข้างนี้นะ นี่ปอเปี๊ยะทอด
Đúng qua.
ทอด
Đúng rồi đó, mua cả tuần rồi.
ร้อน อืม มี มีวุ้นเส้นอยู่ข้างใน กรอบอร่อยด้วย อืมอร่อย อืมอร่อยอร่อย ปอเปี๊ยะทอด chả giò อันนี้คือ bánh bột lọc bánh bột lọc นี่เป็นอาหารของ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 ที่เมืองเว้เลยนะ เมืองเว้เลยนะ ตอนนี้ลองกินดูเดี๋ยวกินให้ดู คือมันจะมีบั๋นเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย ข้างในจะมีกุ้งใช่ป่ะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นจริงๆแล้วมันคือมันเป็นน้ำปลาเป็นแบบซอสเนี่ย เนี่ยหวานหวานเค็มๆ รสชาติได้เลย อร่อย อีกแบบหนึ่งก็คือข้างในอ่ะมันจะ มันจะเป็นแป้งเดี๋ยวหั่นให้ดู เป็นมันมันมันเป็นถั่ว ข้างในมันจะเป็นถั่ว
พี่แกพูดไปแล้วนี่อย่างนี้
นะนี่ก็บั๋นบกหลอก อันนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นอาหารชาววัง อืมอร่อยนะครับ อันนี้คือ bánh cuốn เอ๊ะแต่มาที่นี่มันได้ครบนะ มันได้กินทุกอย่างเลยนะ <laughs> แทบไม่ทั้งหมด นะคือ bánh cuốn ก็คือมันเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่า อันนี้มันเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นแป้งอะนะแล้วก็จะมีมันเนี่ยตรงนี้คือเห็ดนะเนี่ยดำๆเนี่ยคือเห็ดนะ กุ้งนะครับกุ้งอ่ะความหมายคือมันมันก็เป็นเหมือนม้วนๆนะมันคือเหมือนกุ้ง นะอันนี้มันเป็นแบบมะละกอดูโด นะครับแล้วก็คลุก นะ เนี่ยคลุก นะคลุกนะอันนี้น่าเป็นกากหมูแคบหมู นะ กินได้เลย อืม จุดเด่นอาหารแบบนี้ก็คือว่ามันอยู่ที่ไอตัวน้ำจิ้มแหละน้ำจิ้มมันอร่อย มันก็คือน้ำปลา ใส่กับอาจจะเป็นน้ำตาลนิดนึงมะนาวอะไรอย่างเงี้ยรสชาติมันกลมกล่อม นะอันนี้อร่อย อย่างหนึ่งก็คือนี่มาแล้ว อันนี้คือบั๋นแสว มันเรียกว่าบั๋นแสวบั๋นแสวคือ ขนมเบื้องยวน บ้านเราแหละ นะอันนี้มันเป็นน้ำจิ้ม นะ เนี่ยดมกันนะ <laughs> คือแต่ละเมืองมันมันก็ต่างกันอ่ะมัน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 เรียกว่าซอสไม่เหมือนกัน เดี๋ยวชิมนิดนึงนะ อ๋อใช้ได้ มีถั่วนิดๆรสชาติถั่วถั่ว คือวิธีกินอ่ะมันมาเนี่ยมันจะมีอย่างงี้ มันจะมีอ่า เนี่ยนะครับตัวเนี้ยมันมันมันคืออ่าขนมไอตัว บั๋นแสวมันคือขนมเบื้องยวนคืออย่างนี้นะมันจะเป็นแผ่นแป้งกรอบอย่างนี้แหละเหมือนบ้านเรานะกรอบๆแล้วข้างในมันจะมี อ่าถั่วงอกใส่กุ้งไว้อย่างเงี้ยนับนะครับ แล้วก็จะมีผักมาให้และอีกสองอันคือเขาจะมีอ่าตัวแผ่นแป้งนะแผ่นแป้งนะแล้วก็มีน้ำจิ้มเพราะฉะนั้นวิธีกินของเขาเนี่ยเขาไม่ได้กินเหมือนบ้านเราไงของเขาก็คือเขาเขาใช้มืออย่างเงี้ยใช่ป่ะขึ้นมาใช่ป่ะเสร็จแล้วอ่ะเขาก็จะเอาตัวผักแล้วก็ตัวบั๋นแสวเนี่ย มาใส่ในนี้แล้วก็ม้วนแล้วก็จิ้มจิ้มในซอสนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะกินให้ดู นะ นะใส่อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ แล้วก็เอาตัว ตัวตัวตัวเนี้ยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมแกะให้ดู เนี่ย คือไม่ได้คือไม่ได้ใส่ทั้งแผ่นนะก็คือว่าจะใส่แค่ประมาณฉีกมาสักนิดนึงอะนะแล้วก็ใส่ในเนี้ย เนี่ย เนี่ยในเนี้ย ประมาณเนี้ยใช่ป่ะเนี่ยในเนี้ย เนี่ยในเนี้ยนะครับ เดี๋ยวใส่ถั่วงอกหน่อยก็ได้นะฮะนะเนี่ยอย่างเงี้ยนะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ง่ายๆนะครับ ดูสกปรกนิดนึงนะไม่เป็นไรนะมือมือมือล้างแล้วก่อนก่อนถ่ายนะแล้วก็ม้วนใช่ป่ะ ม้วนอย่างเงี้ย ง่ายๆอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วก็ จิ้มกิน อร่อย อ่ะมาแล้วครับเราเราเปลี่ยนร้านเพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นตลาดเนี่ยมันของกินมันเยอะมากเลยมันมีแต่ละซุ้มซุ้มซุ้มอาหารเนี่ยนะนี่เดี๋ยวเราวันนี้เราเราย้ายมากินร้านชื่อว่า บุ๋นเราสั่งอยู่สองอย่างก็คือว่าบุ๋น หย่อ บุ๋น หย่อคือตัวนี้นะ มันจะเป็นบุ๋นน่ะเนี่ยนมจีนนะบุ๋นใช่ป่ะนะ บุ๋น แล้วก็จะมีไอตัวเขาเรียกว่าขาหมูแหละนะชิ้นเนี่ย นะเนี่ยตัวเนี้ย เห็นไหมมีหนัง นะบุ๋น อันเนี้ยคือคนเวียดนามจะชอบกินนะคนเวียดนามเขาชอบกินแล้วเขาชอบแทะ นะไอตัวตัวเนี้ยนะครับนะมันเป็นอาหารประเภทเดียวกับบุ๋น บ่อแหละนะขนมจีนใช่ไหมแล้วก็เป็นขาขาหมูนะครับนะส่วนเครื่องเครื่องเคียงก็เหมือนกับที่เราบอกก็คือว่ามันจะมีเครื่องเครื่องที่ปรุงนะจะเป็นพวกพริกนะพริก นะอยากกินแล้วก็ใส่ไปนะ แล้วก็อันนี้เป็นพริกที่เป็นใส่กับน้ำปลานะอันนี้เป็นพริกเขาเรียกว่าพริกอ่าเป็นอ่า พริกสเต๊กคือเป็นแบบพริกที่ใส่เป็นแบบซอสนะครับซอสนะใครอยากใครอยากกินเปรี้ยวก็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 เอ่อก็บีบมะนาว นะเนี่ยนะครับอันเนี้ย ชามละ เอ่อสี่หมื่นสี่หมื่นดงสี่หมื่นดงก็อยู่ประมาณสักหกสิบบาท bún nạm มาโก
À bún nạm.
อ่า bún nạm นะมันชื่อ bún nạm นะ นะมันมันมันเหมือนกันนะก็คือว่ามันก็เป็นบุ๋นเหมือนกัน ใช่ไหม นะแล้วเขาก็เป็นขนมจีนอ่ะนะฮะที่นี่เขาเรียกว่าบุ๋น แล้วก็จะมีผัก ว่า นะน้ำเนี่ยคือคนที่กินง่ายๆหน่อยไม่ต้องมานั่งแทะอะไรมากก็คือเหมือนมันมันก็ทำเป็นเนื้อ นะ เป็นเนื้อมาให้ละนะหั่นหั่นเป็นในนี่นะครับปรุงก็เหมือนกันนะแล้วเดี๋ยวเรามาชิมน้ำก่อน ชิมชิมหน่อยว่ารสรสชาติเป็นไงบ้างนะ นะชิมน้ำหน่อยชิมน้ำก่อนปรุง นะเดี๋ยวชิม เนี่ยนะมันจะเป็นน้ำแบบน้ำซุป
Em ăn
อืมหวาน อืม หวานอร่อย นะครับ มา
สนับสนุนรายการโดย Siamese Travel สนใจเที่ยวเวียดนามแบบกรุ๊ปส่วนตัวติดต่อตามหน้าจอนี้เลยนะครับ ซินจาวเวียดนาม